สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2565 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกันย์นะคะคนลัคนาราศีกันย์จะเป็นอย่างไรเรามาดูดาวย้ายกันก่อนนะคะดาวที่ย้ายในเดือนนี้ก็จะมีดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 2 กันยายน 15:33 น.ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ 2 กันยายนเช่นกัน ในเวลา 13:27 น.ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกันย์ ในวันที่ 17 กันยายน เวลา 22:47 น.และดาวศุกร์มีการย้ายอีกครั้งเข้าสู่ราศีกันย์ในวันที่ 27 กันยายน 3:26 น.นะคะอันนี้ก็เป็นการย้ายดวงดาวนะคะในเดือนกันยายน 2565 นะคะคนลัคนาราศีกันย์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันดีกว่านะคะ คนลัคนาราศีกันย์ดาวตนุลักษ์ของเขาเนี่ยนะคะคือดาวพุธ ดาวพุธโคจรนะคะอยู่ในราศีสิงห์นะคะอยู่ในราศีสิงห์ ในวันที่ 2 กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยพลังชีวิตก็อาจจะ เหมือนอ่อนแอลงเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนวินาศทำอะไรก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจคาดหวังอะไรก็อาจจะไม่ได้ 100% แต่ยังดีเนี่ยนะคะยังดีที่ลัคนาของเขาเนี่ยนะคะ เรือนลัคนาของเขาเนี่ยมีดาวพฤหัสเป็นเกษตรเล็งเนี่ยนะคะก็อาจจะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนคอยช่วยเหลืออยู่นั่นเองเวลาทำอะไรเนี่ยนะคะทีนี้ ถ้าเราดูเนี่ยนะคะ หลังวันที่ 17 ไปเนี่ย17 กันยาเนี่ย ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกันเนี่ยนะคะก็จะส่งผลดีแล้วนะคะเจ้าชะตาจะเริ่มมีไฟเนี่ยมีพละกำลังมีอะไรก็ดีขึ้นเพราะว่าเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะก็ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะอาจจะเริ่ม มี พละกำลังมีอะไรที่ ขับเคลื่อนชีวิตไปได้ดีเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพฤหัสนั่นเองนะคะก็จะเหมือนกระตุ้นให้เจ้าชะตาเนี่ยมีไฟในการทำงานมีความกระตือรือร้นมี ความเข้มแข็งมีความที่จะทำอะไรต่อเนื่องไปให้เกิดความสำเร็จนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกัน คนราศีกันการเงินคือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 2 ไปเนี่ย ก็ส่งผลให้การเงินเนี่ยนะคะมีค่าใช้จ่ายเยอะละ มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเพราะตกวินาศนะคะ แต่เมื่อ หลังวันที่ 27 ไป 27 กันยาก็เกือบปลายเดือนแล้วนะคะดาวศุกร์ดวงเนี้ยย้ายเข้ามาทับลักละ ช่วงเวลานั้น ก็การเงินจะเริ่มฟื้นตัวแต่เป็นในลักษณะฟื้นตัวนะคะเพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ก็ยังได้ตำแหน่งนิดอยู่ ไม่ได้ว่าเป็นศุกร์ที่ได้ตำแหน่งที่ดีเท่าที่ควรนะคะแต่อย่างไรก็ตาม เข้ามากลุ่มลักการเงินอยู่กับลัคนาก็ยังจะดีกว่านะคะที่จะอยู่ในเรือนวินาศถ้าอยู่ในเรือนวินาศก็รายจ่ายเยอะมากนะคะรายจ่ายจะเยอะทีนี้ก็ถือว่าหลังวันที่27ไปก็เริ่มฟื้นตัวนั่นเองเกี่ยวกับการเงิน ทีนี้เรามาดูเรื่องการงานกัน การงานเจ้าชะตาก็คือดาวพุธนะคะเป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนลัคนา เมื่อดาวพุธเนี่ยตกวินาศ งานก็อาจจะไม่ค่อยเด่นไม่ค่อย ชัดเจนเด่นดังเท่าที่ควรแต่ถ้าทำงานที่เกี่ยวกับเบื้องหลัง ทำงานที่อยู่กับ ไม่ได้เป็นออกหน้าออกตาออกสื่ออะไรมากมายเนี่ยก็ประสบความสำเร็จได้อยู่นะคะก็ได้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็อีกทั้งเนี่ยดาวพุธเนี่ย อาจจะโคจรยังไม่ได้ปกติด้วยนะคะก็หลายๆอย่างแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าการงานดวงเนี้ยนะคะเขาก็ยังอยู่คู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาว คู่ปัญญาแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุอยู่นะคะอย่างไรก็ดีเนี่ยคุณก็ยังจะขับเคลื่อนชีวิตเกี่ยวกับการงานไปได้ดีอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ว่าดีเด่นหรือว่าสมหวังอย่างที่ตั้งใจนะคะที่เราคาดหวังไว้นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกัน ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ โดยรวมแล้วดาวเจ้าเรือนปัตตานีคือดาวพฤหัสเนี่ยนะคะเขาอยู่ ในเรือนของเขาเลยเป็นเกษตรโดยรวมภาพปีนี้เนี่ยนะคะภาพรวมปีนี้เนี่ยดาวคู่ครองเนี่ยมีความมั่นคงมีความหนักแน่นมีความเข้มแข็งดีพฤหัสเป็นเกษตรเนี่ยนะคะ แต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะยังอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะคะก็ทำให้เราคาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ยังไม่ได้เต็มที่นั่นเองนะคะอาจจะมีความเบื่อหน่ายบ้างมีความ จืดชืดหรือว่าไม่มีความโรแมนต์เท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักเท่าที่ควรนะคะก็ถือว่าไม่เป็นไรค่ะ ช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะ ต่างคนต่างยุ่งต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไปเนี่ยนะคะก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลามากเท่าที่ควรแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยแต่หลังวันที่27ไปเนี่ยนะคะดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายเข้ามากลุ่มรักช่วงนั้นก็อาจจะ ความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรัก ก็จะฟื้นตัวขึ้นจะดีขึ้นก็จะมีช่วงเวลาที่ เหมือนกับ อยู่กับคู่ครองคนรักบ้างนะคะหรือเป็นช่วงที่เข้าอกเข้าใจกับคู่ครองแฟนของเรามากขึ้นนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่เริ่มดีขึ้นนั่นเองนะคะหลังวันที่27กันยายนไป สรุปโดยรวมเนี่ยนะคะคนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่ชีวิต ยังเรียบๆนะคะยังเรียบๆไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานนะคะการเงินเนี่ยนะคะก็ต้องหลังวันที่27ไปถึงจะเริ่มฟื้นตัว ถ้าช่วงก่อนหน้านั้นก็อาจจะมีรายจ่ายเยอะนะคะในเดือนกันยายนนี้นะคะ แล้วก็ส่วนพลังชีวิตความขับเคลื่อนความเบื่อหน่ายความท้อถอยอะไรเนี่ยนะคะจะฟื้นตัวหลังวันที่ 17 กันยายนไปก็เริ่มมีพละกำลังมี พลังชีวิตที่เข้มแข็งมากขึ้นนั่นเองนะคะส่วนเรื่องการงาน ก็ทำงานให้เป็นรูทีนทำงานให้เป็นสเต็ปไปเป็นขั้นเป็นตอนไปไปเรื่อยๆก็จะไม่เกิดความเสียหายเพราะว่าโดยรวมก็ถือว่างานยังโอเคอยู่นะคะยังมีความมั่นคงมีความ ที่จะขับเคลื่อนไปได้อยู่แต่เพียงแค่ว่าอาจจะไม่ดีเด่นดังเท่าที่เราอยากให้เป็นแบบนั้นหรือว่าก้าวหน้ามากอย่างที่เราคิดไว้แค่นั้นเองนะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็หลังวันที่ 27 ไปถึงจะเริ่มดีขึ้นมากๆหน่อยนะคะตอนนี้อาจจะเบื่อหน่อยอาจจะ ไม่มีเวลามากกว่าอาจจะไม่ถึงขั้นกับเบื่อหรืออะไรมากมายแต่ว่าแต่ละคนก็ยุ่งๆกันมากกว่านะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วก็มีสติมากๆนะคะในการดำรงชีวิตแล้วก็จะปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ